สวัสดีตอนเช้าครับ ปีโป้มาแล้วครับกับทีมงานครับ อ่ะเร็วเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้ อ่ะเร็ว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  เหือเหือเหือออกกำลังกายกับเสือดีกว่า สิงโตเสือ เร็วเร็ว วิ่งเลยครับ โอ้โหเอ้ยเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงเลยครับบ้านพ่อถิน ไปไปไป เร็ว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  ออกกำลังกายครับ มองมอง มองมองมองพี่เสือ มาทางนี้มา เพื่อละเพื่อละเพื่อละเอาละเอาละเอาละคึกเลยคึกเลย อ่ะอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้าไอ้เดี๋ยว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ทีมงานสามแก๊งครับ สามหนุ่มสามมุมครับมาแล้วอาหารกลับ หันกลับลูกฮะสิงโต กลับเลย ออกถนนใหญ่ไม่ได้ เดินซอยบ้านเราดีกว่าเนาะปีโป้เนาะ เนาะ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 เสือเนาะ ฮะสิงโตพี่สิงโตแล้ว มาเร็วมาเลยมาเลยมาเลย รับอากาศสดชื่นแต่เช้าเลยเช้านี้ เมื่อคืนฝนตกอากาศสดชื่น หันกลับหันกลับ อันนี้ช่องช้ำ เอ้ย เอาเอาวกกลับไปทำไมอ่ะฮะ มามามาทางนี้มาทางนี้ อ่ะสำรวจก่อนหาที่ฉี่ก่อน อ่ะ มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่ะอ่ะอ่ะ พี่เสือ พี่เสือมาทางนี้มาสิงโตมาทางนี้มาลุกมาเร็ว มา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  วิ่งกับน้องเร็ว คนละไปแล้ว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  อ่ะ ไปแล้วไปแล้วมามามา เลยไปแล้วไปแล้วสามหนุ่มสามมุม น้ำน้ำ เสือเสือ สิงโตมาทางนี้มาลูกมา พาน้องมาพี่ เร็ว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 มันแฉะ มาเลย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  มาเลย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  เด็กแก๊งเด็กแก๊ง บ่ไปดอกลูกทางคุณบ่ไปดอกเห็นอยู่น้ำน่องไง เสือมาทางพี่มาทางพี่ บ่ไปดอกลูก เห็นอยู่น้ำน่องไงฮะ ก็ละอ่า ชึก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 อ่า เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อย่าวนนะเอาเข้าไปยังมามา ออกมาเร็ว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 สามมุมสามมุมเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว มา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  เร็ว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  มีอยู่เตี๋ย บ่แม่นว่าได้ถ่ายอยู่เตี๋ย เตี๋ย อ่า มาแล้ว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  เหนื่อยละ เมื่อยจิละโอ้เสียงเศร้าเพื่อนอ่ะเสียงเศร้าเพื่อนอ่ะฮะพี่สิตัว มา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 เร็วเร็วเร็ว มาเสือ มาทางนี้มาทางนี้ เร็ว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 พี่เสือว่าใครสนใจเลยพี่เสือเนี่ยฮะ เออเป็นอย่างคือว่าสนใจเด้อเนี่ยฮะ เพื่อนอ่ะท่าเพื่อนไหน ท่าขี้เกียจ มามาพาน้องออกกำลังกายกันสั่นพ่อบ่เอาข้าวให้กินได้ บ่ให้กินง่ายเด้ มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็ว เร็ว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  จะแลนย่างเอาก็ได้ครับย่างก็ได้ครับ ย่างก็ได้ครับ เดินเอาก็ได้ครับไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว มันแฉะฝั่งนู้นบ่ต้องไปลูก บ่ต้องพาน้องไป สิง ตัวมาทางนี้มาพาน้องมาพี่มาลูกมา ไปทางไหนมันจืด มันจืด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 บ่ไปทางนั้นบ่ไป มันจืดมันจืดมันจืด ไง อันนี้ช่องช้ำอึ๊บอ่า ไอ้ลาเหลือเห็นน้ำติน้ำตกติลูก ฮะ เจ็บติ๋งติ๋งเลย เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย ปีโป้เต็มที่แล้วครับเช้านี้ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ อันนี้เล่นสามหนุ่มสามมุมเลย อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าเลย สามพี่น้องแล้วครับ ปกติแล้วครับอยู่ด้วยกันปกติแล้วครับขอบคุณครับ